สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้พ่อครับ ช่องยายพรฝรั่งเศสยายศิริพรฝรั่งเศสครับ มาเยี่ยมมายามเพิ่น อยู่ฝรั่งเศสครับก็เลย สิเงียนบักเกียให้เล่ากิน ไม่ไงศิริพรกิน
สวัสดีค่ะพี่น้อง Bonjour tout le monde mes amis français Bienvenue chez ma chaîne. Merci à tout le monde qui m'a suivi, qui m'a souhaité courage. ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่ คลิปก่อนที่ยายศิริพรท้อเนาะค่ะเนาะมาเว้าเรื่องการทำ YouTube เนาะค่ะเนาะพี่น้อง คลิปก่อนยายศิริพรท้อหลายเด้อค่ะเด้อท้อหลายจนว่า อยากหยุดนะคะ พี่น้อง ก็ได้กำลังใจจากพี่น้องเพื่อนๆนะคะ ที่เขามารับชมคอมเมนต์ดีๆ ให้เป็นกำลังใจหรือว่า โทร คุยกันหลังบ้านเนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อทุกยอดวิวทุกคนเลยแหละค่ะ ที่มาชมมาให้กำลังใจนะคะ ถึงจะทำ YouTube หรือบ่ YouTube ก็บ่เป็นหยังนะคะ ขอบคุณทุกยอดวิวนะคะ พี่น้อง นั่นแหละก็ เอาให้ฟังเนาะค่ะเนาะคือว่า เพิ่นกะ นิ่งนะคะเนาะเพิ่นนิ่งไปอยู่2 อาทิตย์นะคะกะกลับมาปกติแล้วล่ะพี่น้องนะคะ กลับมาปกติก็คือ เพิ่นก็บ่ได้ปรับให้ดอกค่ะ คลิปที่ลงไป5-6คลิปก่อนนะคะ เพิ่นก็บ่ได้ปรับให้ดอกก็ปรับกันนิดๆนะคะบ่ปกตินะคะ พี่น้องก็บ่เป็นหยังนะคะ ก็ได้กำลังใจจากเพื่อนๆ พี่น้องชาว YouTube หรือว่า พี่น้องบ่ทำ YouTube นะคะเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กับมีกำลังใจต่อไปนะคะ ก็ขอบคุณนะคะมื้อนี้สิกล่าวถึง <laughs> ขอบคุณเพื่อนทำ YouTube นะคะเนาะนั่นก็คือ <laughs> ช่อง YouTube บ้านนอกนะคะเนาะเพิ่นก็ให้กำลังใจยายศิริพรนะคะก็ขอบคุณหลายๆ พี่น้องผู้ใดยังบ่รู้จักก็เข้าไป เป็นกำลังใจให้เราได้เด้อค่ะเด้อนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจดีๆนะคะ พี่น้องคะก็สิมีคลิปวิดีโอให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะกะ เบิ่งไปค่ะ ว่าเราสิเว้าว่าจังไดนะคะ พี่น้อง <laughs> ขอบคุณยูทูปบ้านนอกหลายเด้อค่ะ เด้อที่ให้กำลังใจก็สิได้มีกำลังใจสู้ต่อไปเนาะค่ะเนาะก็สิพยายามเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะ ชมไปเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ
ว่าเราบ่มีคลิปลงแล้วล่ะ เดี๋ยวเก็บไว้ตามสวนนะครับ กินข้าวนำกันนะครับเด้อมื้อนี้มีเมนูผักบุ้ง มีเงียนบักเขือและซุปบักเขือนั่นล่ะแล้วก็ ป่นปลาทู อันดับแรกสิเงียนบักเขือซะก่อนครับง่ายๆบักเขือบักเขือ เกลือเงาบักเกลือแหล่ ฝนคือสิตก ตกมา2-3 มื้อเลยครับแถว บ้านผมก็ได้ ลูกห่อน โอ้ย เงาขี่มา ฝนตกไม่เมาออกมาหมดครับแต่เงาเงาอยู่ นอนอยู่ทง มะเขือ เกลือเงาเกลือแหล่ คุณยายศิริพรบอกว่าบ่มีคลิปลง เพิ่นลงแต่เฮ็ดคลิปกินอะไรเพิ่นนั่งอยู่ เรียนก็บ่ขยับเพิ่นว่า จมแปดแปดอยู่เรียนบ่ขยับ เบิดกำลังใจคักข่อยว่าซั่น แต่สิเบิดกำลังใจอีหยัง ข้าวเดียวเลยล่ะเพิ่นว่า ข้าวเดียวก็ลงคือเก่าปานนั้นว่าสิบ่ลง มาเลยพี่น้องมา ทั้งไกลทั้งไกล วันนี้ผมในนามของเชฟกระทะห่างครับ <coughs> บอกแห้งว่าได้ไอ้ น้องเมาที่บินเข้าปาก ช่วงนี้ก็ ฝนเริ่มตก ทางเมืองไทยครับฝนเริ่มตกแล้วช่วงนี้แถวละเอียด ใส่หอมซอย หอมจักหน่อย นี่ครับนี่ ตำจักหน่อยเพื่อว่า เอาเกลือ ต้มแล้วล่ะใส่ลง ไม่ต้องตำแห้งครับ ตำเพาะ จุๆ แบบเพิ่มเล็กหน่อย ใส่น้ำปลาแดก ไม่ได้ยากเลยครับอาหารอีสานนี่ เครื่องปรุงส่วนมากก็ มีชูรสน้ำปลาปลาแดกซ้ำเนี่ย ทุกมื้อนี่แห้งเฮ็ดง่าย อาหารอีสาน เพราะว่า มันอันปลาแดกมันนัว เดี๋ยวซิมมันกัน เดี๋ยวซิมมันกันพี่น้อง โอ้ยแม่งอย่างนั้นตกใส่ผัก สะระแหน่กับอันผักแพรว นัวก็ถือว่าโอเคเลยนัว ไม่ได้ราดน้ำปลาบูใส่เข้ามา น้ำปลาเสีย ไปลักน้ำปลาเลยข้างไหนวะ บ่มีน้ำปลากับใส่อีกเลยปลาบ่ได้ซื้อมาครับ ใส่แมงซอสฝาเขียวนี่แหละ แซ่บคือกัน ว่ามันเค็มจักหน้อย ว่ามันมีความเค็มจักหน่อยให้มันนัวๆจักหน่อย ซ้ำนี่ก็นัวเลยสิ ยังบ่นัวก็ ป้อมรสดีลงไปอีก เดี๋ยวแซ่บทำได ซิมันครับพี่น้อง ว่ามัน ใส่ได้แล้ว เห็นแต่หูจริงๆ แอบหลาย รอกินอย่างเดียว มะเขือบริสีแล้วมะเขือบักพริก เก็บเอาในสวน มะเขือบักพริกเก็บเอาในสวนเลยพี่น้อง จังหน่อยกับว่าไต่เขียดได้ ฝนตกจังหน่อย เมนูที่สองครับมื้อนี้ผักบุ้งไฟแดง เมนูผักบุ้งไฟแดง ที่บ่แดงวะ โอ้ยเหาะเลย บ่แดงเลยนะเอาพริกกับกระเทียมใส่ คิดว่าแม่นต้มผักบุ้งอยู่นะ ว่ากระเทียมอยู่แต่ว่า ฝนสิตก เป็นไงครับ สุดยอด ทางคลิปนี้มันขึ้นนี่ คึกคักขนาดเลยวะ
เป็นจังไดคะพี่น้อง <laughs> ได้เบิ่งแล้วเป็นจังใด <laughs> นั่นล่ะ การ เชฟเนาะค่ะเนาะเชฟ YouTube บ้านนอกเราก็ เป็นห่วงเป็นใยยายศิริพรเพื่อน YouTube ที่เริ่ม สู่มานำกันตั้งแต่ยอดซับหลัก ร้อยอยู่เนาะค่ะเนาะนั่นแหละก็รู้จักกันมาเป็นปีกว่าแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ พี่น้องทุกคนนั่นแหละค่ะผู้ใดอยาก เป็นหมู่ยายศิริพรหรือว่าคุยกัน หลังบ้านหรือว่าทาง Messenger ก็ ทักมาได้เด้อค่ะเด้อนะคะ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง เขียนนั่นเฟซบุ๊กให้เบิ่งนะคะเด้อ แล้วก็ทักมาได้นะคะ อยากคุยอยากถามปรึกษาหยังคุยมาได้เด้อค่ะเด้อ ยายศิริพรคันว่างก็สิรับนะคะ คันบ่ว่างก็คือไปทำงานนะคะ ก็จะได้ปรึกษาหารือกันว่าเป็นแบบใดนะคะ ให้กำลังใจกันไป จั่งใดก็ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกคน Merci à tout le monde qui me suit นะคะ Merci à mes amis français, à tout le monde ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกยอดวิวนะคะ พี่น้องนะคะ การทำยูทูบก็บ่ได้ว่าสิไปหวังได้หยังนำเพิ่นดอกนะคะ ก็เฮ็ดไป เป็นกำลังใจให้กันไปจ้ะพี่น้องนะคะ ก็คือว่านั่นล่ะ อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา ทำยูทูบเนาะค่ะเนาะนะคะ เก็บเล็กผสมน้อย มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาทนะคะ สังพ่อพาว่าแม่นอีหลีเด้อพี่น้องนะคะ ช่วงที่เฮาช่องน้อยๆ เฮาก็ต้องพยายามเก็บเงินสลึงนะคะพี่น้องค่ะนะคะ อาจมื้อใดมื้อหนึ่งเฮาอาจสิได้หลายกว่านั้นก็ได้นะคะ จั่งใดก็เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณอีกครั้งค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งว่าสิพาไปเฮ็ดอีหยังชีวิตในฝรั่งเศสชนบทเนาะพี่น้องค่ะ คันอยากเบิ่งอีหยังก็คอมเมนต์ได้เด้อนะคะ ยายศิริพรก็สิพยายามเฮ็ดคลิปให้เพื่อนๆเบิ่งการใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกที่ต่างจังหวัดนะคะ ยายศิริพรอยู่ต่างจังหวัด โอเคค่ะ ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าว่าสิพาไปเฮ็ดหยัง พาเฮ็ดหยังแต่ละมื้อละวันเนาะค่ะเนาะ คันมีเวลาก็ได้ ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วกันนะคะ มื้อนี้ยิ้มออกแล้ว <laughs> กำลังใจหลาย <laughs> บ๊ายบายค่ะ